ฉันจะอัดแกให้เละไปพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเลย แล้วซุปเปอร์ไซย่าก็จะกลายเป็นเพียงตำนานฝันเฟื่องตลอดไป <laughs> และนี่ก็คือเสียงของฟรีเซอร์ที่น้าต๋อยให้ไว้ในภาคการต่อสู้บนดาวนาเมกจำได้ไหมครับ หงอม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 ลอย นี่เพราะว่าให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนจะสู้กับเจ้าเซลล์น่าจะดีกว่านะลูกนะหงอมหงอมอร่อยอร่อย ส่วนนี้ก็มาจากบทพูดในภาคเซลล์ตอนที่สองพ่อลูกก็คุยกันจำได้ไหมครับ เฮ้ยอย่าทำนะบูขอร้องละแบบนี้โลกก็ป่นปี้ไปหมดเลยสิทำไมถึงไม่มาสู้กับพวกฉันก่อนเล่าฮะ ถ้ายังจำกันได้นะครับสิ่งแรกที่เจ้าจอมมารบูทำหลังจากเปลี่ยนเป็นร่างนี้ก็คือการพยายามจะระเบิดโลกนี้ในทันทีครับแหม โกคูณกับเราเดี๋ยวต้องห้ามไว้ก่อนอย่านะบูอย่าอย่า อาชืบแหม มาร่วมล้ำลึกถึงมหากาพย์การต่อสู้และการผจญภัยสุดเร้าใจของโกคูนและผองเพื่อนไปพร้อมกันกับ จืนคอลเลกชันเสื้อยืดลายดราก้อนบอลรุ่น Limited Edition โดยมีการออกแบบลวดลายตามเรื่องตั้งแต่ เริ่มต้นจากทรงโกคูน Boy Arc ย้อนเวลาสู่ช่วงวัยเด็กของโกคูและพบกับบุลมาเป็นครั้งแรกทั้งสองได้ออกผจญภัยเพื่อตามหาดราก้อนบอลไปด้วยกัน และลายโกคูกับคุรุลินที่เข้าร่วมการประลองฝีมือศึกชิงเจ้ายุทธภพเป็นครั้งแรกซึ่งทั้งสองคนกำลังแอบดูการแข่งขันดุเดือดด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ และถัดมาในภาคไซย่าอาร์คกับการต่อสู้เป็นครั้งแรกของโกคูและเบจิต้าเจ้าชายแห่งดาวไซย่าและพระเอกของเราก็ชนะได้ด้วยท่าลูกบอลเกงกี เนื้อเรื่องยังคงเข้มข้นต่อเนื่องในภาคของฟรีเซอร์อาร์คซึ่งเป็นการเปิดตัวเจ้าวายร้ายอันดับหนึ่งแห่งจักรวาลเจ้าฟรีเซอร์นั่นเองนอกจากนี้ยังมีการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในซีรีส์ดราก้อนบอลอีกด้วยครับ สนุกไม่แพ้กันในภาคของ Android Arc มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 16 17 และ 18 ซึ่งมีพลังอันมหาศาลถูกสร้างโดยดร.เกโรเพื่อมาแก้แค้นและกำจัดมนุษย์โลกให้สิ้นซากไป ถ้าพูดถึงการต่อสู้อันดุเดือดก็ต้องเป็นภาคของเซลอาร์ค การรวมพลังของโกคูโกฮังและพรรคพวกเพื่อปราบเจ้าเซลในร่างสมบูรณ์ที่มันเกิดจากการดูดกลืนมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 17 และ 18 เข้าไปจวบจวบ สนุกครบรสในภาคของมาจินบูอาร์คการปรากฏตัวครั้งแรกของมาจินบูจอมมารร้ายในตำนานที่มีพละกำลังมหาศาลจนคนทั้งโลกโอ้ต้องรวมกันส่งพลังลูกบอลเกงกิถึงจะปราบลงได้ดราก้อนบอลกับการเดินทางอันแสนยาวนานที่อยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดมาพร้อมให้เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้กับคอลเลคชันเสื้อยืดรุ่น Limited Edition Dragon Ball UT แฟนตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงครับช้าอดหมดนะจะบอกให้พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า ติ๊ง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 โอ้เยอะเลยเยอะเลย